ไม่ผีหมาดำอ่ะยังไง
ก็มันไปแล้ว
มันตัดหน้ารถ
แล้วมันก็ไปไหนก็ไม่รู้
อ้าว ทำไมมันสั้นเหลือเกินพี่
คือพี่คือตอนนั้นเราก็งง
ผีหมาพี่นี่มาเป็นผีหมาขี้เลื้อนเลยนะฮะ
โอ้โห
ดูตัดหน้ารถเป็นเรื่องปกติมาก
ผีหมาดำจริงๆผมก็อึ้งตอนก็โทรศัพท์มาเล่าแบบพี่ผีหมาดำวิ่งตัดหน้ารถผมจบแล้วเขาวางหูไปเลย
เออ โอ้ยลูกเงี้ยพี่น่าจะโทรบอกเทศกิจให้ไปจับหมาดำตัวนั้นมา
พี่ป๋องครับตอนนี้มีผู้ฟังทางบ้านนะครับโทรเข้ามาในสายของรายการเรานะครับ
อันนี้ดี
บอกว่ามีเรื่องจะมาเล่า
เอาสิ
อุ้ยมาพอดีเลย
เอามาละ
ทักไม่ได้เลยนะฮะที่นี่
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ป๋องเหรอคะ
ครับครับครับ
หนูจอยค่ะ
น้องจอยนะครับ
ค่ะพี่หนูติดตามพี่มานานแล้วนะคะ
อ่าฮะ ขอบคุณครับ
พี่เปิดอยู่ช่องไหนนะคะ หนูจำไม่ค่อยได้ค่ะ
ติดตามมานานจริงๆอยู่ FM 102ครับ
อ๋อ102ใช่ค่ะหนูกดไปพอดีเลยค่ะหนูว่าจำคล้ายๆคล้ายๆว่าพี่อยู่102นี่แหละค่ะ
ครับผม ครับ
โอ้พี่ป๋องคะโอ้พี่ป๋องเคยเจอผีไหมคะ
ก็เคยเจอแวบๆอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อเหรอคะเนี่ยตอนนี้หนูนอนอยู่บ้านคนเดียวค่ะพี่
เพราะ อ่า
หนูรู้สึกวังเวงยังไงก็ไม่รู้
ครับ
แล้ว ขนมันลุกหมดเลยค่ะพี่
อ่า
หนูว่าหนูวันนี้หนูต้องเจอผีแน่ๆเลยพี่
เฮ้ย
ตอนนี้หนูกำลังนอนอยู่ที่บนเตียงค่ะ
ยังไงครับ
พี่ป๋องคะ
ครับ
พี่ป๋องได้ยินไหมคะ เหมือนเสียงใครมาเปิดน้ำในห้องน้ำอะค่ะ
เสีย ไม่ได้ยินนะฮะ
หนูได้ยินค่ะพี่ พี่ป๋อง แต่หนูอยู่คนเดียวนะคะ
ครับคนเดียวครับ
หนูต้องทำยังไงดีคะพี่ หนูเข้าไปดูในห้องน้ำดีไหมคะว่ามีหรือเปล่ามันต้องเป็นผีแน่ๆเลยค่ะเพราะว่าหนูอยู่คนเดียวค่ะพี่ป๋อง
ก็ เดี๋ยว ครับครับครับ
หนูไปเปิดดูเลยนะคะพี่
เดี๋ยวใจเย็นนะฮะใจเย็น
หนูกำลังจะเดินเข้าไปแล้วค่ะเดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปเดินเข้าไปหนูจะเปิดประตูแล้วนะคะพี่เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูมาแล้ว
ครับครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผีค่ะพี่
ครับครับครับ
ผีมาค่ะพี่ผีมันมีผีจริงๆด้วยพี่ป๋องเลือดเต็มตัวเลยค่ะหนูจะทำไงดีคะพี่ป๋องคะ
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
หนูจะวิ่งดีไหมคะ
ใจเย็นฮะ
หนูจะวิ่งไปไหนดีอะคะพี่ป๋องพี่ป๋องช่วยบอกหนูทีดิคะ หนูคิดได้แล้วค่ะ
จะ
หนูต้องวิ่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 งต้องวิ่งกันหนูวิ่ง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 หนูวิ่ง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 ลงบันไดมาแล้วค่ะพี่วิ่งลงบันไดมาแล้วหนูจะต้องไปในครัวเข้าไปในครัวหนูจะไปแอบในครัวค่ะพี่
อะไร ครับ
ในตู้กับข้าวค่ะพี่
อ๋อ
ในตู้กับข้าว หนูต้องเปิดตู้กับข้าวพี่ป๋องอย่าห้ามนะคะหนูจะเปิดตู้กับข้าวว่ามันจะมีผีหรือเปล่าพี่ป๋องอย่าห้ามค่ะพี่ป๋อง
ครับ ครับครับ
พี่ป๋องอย่าห้ามหนูนะคะหนูต้องเปิดค่ะ
ไม่ได้ห้ามฮะ
หนูเปิดแล้วเปิด
อะไร
ผีค่ะพี่ไม่ไหวแล้วพี่หนูไม่ไหวแล้วหนูต้องวิ่งวิ่งไปแล้วค่ะพี่ไม่ไหวแล้วพี่หนูวิ่งแล้วค่ะหนูเปิดประตูออกไปนอกบ้านแล้วหนูไม่ไหวแล้วหนูต้องวิ่ไปสุดๆหนูไปแล้วค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวเฮ้ย
คุณจอย
คุณจอย คุณจอย
ทำใจดีไว้คุณจอย
พี่ป๋องคะ
โอ้ย
ยังอยู่
ยังอยู่นี่วันนี้
เอาหนูว่าตายไปแล้ว
หนูยังไม่ตายหนูยังอยู่ค่ะพี่หนูออกมาข้างนอกแล้ว หนูไม่เจอผีแล้วค่ะผีมันไม่วิ่งตามหนูแล้วไม่มีอีกแล้ว
ทำไมครับ
เอ้ามาพอดีเลยปูเธอแหมรอเธอตั้งนานเนี่ยทำไมเธอเพิ่งมาเนี่ยฮะไหนบอกว่าจะกลับเร็วไงเนี่ยรอไปตี 2เพิ่งจะกลับมานี่เราคุยกับพี่ป๋องอยู่ไงคุยพี่ป๋องพี่ป๋องขาแฟนหนูค่ะพี่ป๋องนะไม่คุยเหรองั้นแค่นี้ก่อนนะคะพี่ป๋องโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
อ้าวสายหลุดไปแล้วฮะ เจอบ่อยไหมพี่
ก็มีบ้างเหมือนกันนะเมื่อกี้เขาหายใจตรงผิวหนังแหละครับ
คนนะ
เล่าแบบไม่รอให้แบบว่าถามอะไรเลย
ทำไมผีชวนจัง
สนับยาลดไข้บรรเทาปวดทำใจแอสไพริน
แค่เห็นก็อยากขี่ Smash Junior ใหม่จากซูซูกิ
โทร 2547 ลุ้นบัญชีเงินฝากมูลค่ารวม 3 ล้านบาทจากทรู แรงไม่เกรงใจใคร Best 125 Sport SX ใหม่จาก Suzuki
มีมา
สายสองครับพี่
คนฟังเยอะคนฟังเยอะฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
พี่ป๋องเหรอคะ
ครับผม
คือว่าหนูเจเน็ตเองค่ะพี่
สวัสดีค่ะน้องเจเน็ตมีเรื่องผีๆมาเล่าเหรอคะ
ก็มีค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะพี่ป๋องเล่าได้ไหมคะ
เรื่องส่วนตัวได้ครับตอนนี้ on air อยู่ครับรู้กันแค่เราสองคนนั่นเอง
แต่มันเป็นเรื่องส่วนตัวจริงนะคะ
ครับ
เขาด้วย
อ๋อครับครับ
on air นี่คนเป็นล้านเลยนะ
ครับเล่าได้จ้ะ
ส่วนตัวมากเลยนะคะพี่ป๋อง
ไม่เป็นไรคุยได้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 
ตอนที่มีไฟไหม้ที่โรงงานค่ะพี่
ครับ
หนูก็อยากรู้ใช่ไหมคะว่าโรงงานนี้เขามีอะไร ตอน3 ทุ่มค่ะ
ครับ
เลยเดินไปที่โรงงาน เดินไปที่มุมตึกมันเป็นโรงงานทำตุ๊กตาค่ะพี่ป๋อง
เก่าๆใช่ไหม
เก่าๆเลยค่ะพี่สภาพเก่าคล่ำครึ เดินไปค่อยๆเดินไปพี่เดินไปเดินไป
ครับ
จนกระทั่ง มองเห็นเด็กผู้หญิงค่ะพี่ป๋อง
เฮ้ย
เด็กผู้หญิงอยู่ที่มุมตึก
อุ้ย
เขามองหน้าหนูค่ะพี่ป๋อง
ยังไงครับ
มองหน้าแล้วเขาก็พูดว่า ช่วยด้วย
อุ้ย ขนลุกเลยว่ะ
ช่วยด้วย
เฮ้ย โอ้
โอ้
ไม่ใช่แค่นั้นนะคะพี่ป๋อง
ยังไงล่ะ
หนูกลัวสุดชีวิตค่ะหนูก็วิ่งออกมาจากโรงงานและแล้ววิ่งมาที่ริมน้ำเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
เฮ้ย
ผู้หญิงผมยาว
ครับ
เขาอุ้มลูก
เฮ้ย
หนูเดินเข้าไปใกล้เขาใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปแล้วเขาก็ร้องว่า
สองเพลงแล้ว
ใช่
ครับ
ครับผม
พี่ป๋องคะแล้วหนูก็วิ่งเข้าไปมีป่าอยู่ข้างหน้า วิ่งไปแล้ววิ่งไปวิ่งไป
ครับ
พี่ป๋องคะ น่ากลัวมาก
อะไรฮะ
มันมีไฟแดงวาบ
เฮ้ย
ไฟแดง
แดงวาบ
สี่แยกแน่ๆ
เอ้ย ไฟแดง
กลัวมากค่ะพี่ป๋องเป็นภาพของผู้หญิง มันมีแต่หัวกับไส้
เฮ้ย
แน่นอนเลยพี่มันเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก
โปรโมทเพลงล้วนๆเลย
คือพี่ป๋องคะคือหนูเจเน็ตเขียวเองยังไงก็ฝากอัลบั้มชุดนี้ด้วยนะคะสารพัดผีของเจเน็ตค่ะโชคดีนะคะพี่ป๋องอย่าลืมฝากอัลบั้มนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะตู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 
โอ้สายหลุดไปแล้วโอ้
โปรโมท เกือบครบอัลบั้มนะ
ขอให้มันเขียวกว่าเก่านะฮะ
นี่มันคนละรายการเกี่ยวอะไรกันรายการ
มันคนละสื่อกันอันนี้ก็โปรโมทเพลงไอเราก็เล่าเรื่องผีกันอยู่
อันนี้นี่มีน้องๆจากทางบ้านเขาอยากจะมาเล่าเรื่องผีในห้องส่งฮะ
อ๋อมาเล่าที่นี่เลย
ครับผม
เอาก็ดีเหมือนกัน จะได้เห็นหน้าเห็นตา
อนุญาตไหมอนุญาตไหมครับ
ได้ครับได้
เชิญนะ
เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ผมมันรอพี่ตั้งแต่
กี่โมง
2 ทุ่มครับ
โอ้รายการเรามีเที่ยงคืน
ผมดีใจมากครับผม ได้เจอพี่ ป๋องตัวจริงครับ
น้องครับ
ครับ
ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะครับ
อ๋อผมชอบ ไปอาบอบนวดครับ
อ๋อเป็นคนขี้เมื่อย
ติดอ่างครับ
โอ้
ชอบพี่มาก
ขอบคุณมากแล้วนี่มานี่มีเรื่องผีมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
อ๋อมีครับพี่ ผมอยากเล่าให้พี่ฟังครับ
ได้
คือว่า
มา
วันนั้นนะครับพี่ผม ไปเที่ยวกับเพื่อน ที่ สีลมครับ
โอ้ สีลมไม่ไกลไม่
กลับบ้านตอนประมาณ ตีหนึ่งกว่าๆครับพี่ถึงบ้านก็ประมาณตีสองครับ ใน ลงจากรถเมล์เสร็จปุ๊บ
อะไร
จะมาฟังด้วยกลัวผีแต่ชอบฟัง
เฮ้ยมาให้ซุ้มไม่เสียงก็ตกใจหมด
โอ้ มา
ตกใจหมดเลย
มา
เอาเล่าต่อน้องเล่าต่อ
ครับ
ไอ้น้องเสื้อแดง ไอ้น้องอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง on air อยู่
on air อยู่ on air อยู่เบาเบา
on air อยู่ครับ
on air
แล้วผมก็
ไม่มีอะไรแล้วครับ
ครับผมถึงบ้านตอนประมาณตีสอง
ครับ
ในซอยบ้านผมครับพี่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงเลยครับด้วยความกลัวผมจึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้านครับ
ครับ
ขึ้นไปบนห้อง พอผมเปิดประตูขึ้นไปบนห้องผมเจอ
ผี
ผ้าพับไว้ครับ ผมก็เลยเอาผ้าไปแขวนไว้ ในตู้เหมือนเดิม พอเสร็จปุ๊บผมก็มีความรู้สึก หิวขึ้นมา
ครับ
ผมก็เลยลงไปข้างล่าง ไปที่ตู้เย็นกะ จะหาของกิน
ตอนนั้นไม่มีใครอยู่บ้านเลยใช่ไหม
ครับผม ผมก็เปิดตู้เย็นพอผมเปิดตู้เย็นเสร็จปุ๊บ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 
ผี
ผักเต็มตู้เย็นครับ
สงสัยบ้านแกได้มังสวิรัติทั้งบ้าน
ผมก็เลย ไม่รู้จะกินอะไรผมเหลือบไปเห็น แตงโมครับ พอผมหยิบแตงโมผมหันหลังไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย ผี
ผ่าแตงโมกินครับ
หิวไงหิว
ครับ
ต้องมาติดท่อนนี้ทุกที
ผมก็เลยเอา แตงโมขึ้นไปกินบนห้องครับ พอขึ้นไปกินบนห้องผมได้ยินเสียง เหมือนใครเคาะประตูหนึ่งทีดังก็
เฮ้ยทีเดียวทีเดียว
ผมติดอ่างครับ
ทีเดียวนะทีเดียว
ซะเยอะเลย
แล้วไงต่อ
ผมก็เลย ลงไปดูกะว่าเป็นโจรขโมยแน่ๆครับพี่ ผมก็เลยเปิดประตูออกดู ผมไม่เจอใครเลยครับ
เฮ้ย
เอาแล้ว
ด้วยความกลัวผมจึงรีบหันหลังเข้าบ้าน พอผมยังไม่ทันจะก้าวเข้าบ้านเลยครับ
ทำไม
มีคนเข้ามากอดผมครับ
เฮ้ย
แล้วผมมีความรู้สึกว่ามีมือเย็นๆมา จับอยู่ที่คอผมครับ
เฮ้ยนี่ขนลุกเลย
พอผมหันหลังไปเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เพื่อนผมเองครับ ผม
มี
ก็เลยมองผ่าน หลังเพื่อนไป
โอ้ยชัดเลย
ใจผมตกไปหยิดอยู่ที่ตะตุ่มครับ
เฮ้ยทำไม
เห็นเจอปุ๊บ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  พ่อผมเพิ่งกลับครับ
อ๋อมาพร้อมเพื่อนพอดีเลย
เสร็จปุ๊บผมก็เลย
ครับ
ขึ้นบ้านไป พ่อกับ เพื่อนผมก็ นอนอยู่ ผมก็นอนไม่หลับจนถึงเวลา7 โมงเช้าครับพี่ ผมไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยครับ
โอ้เป็นไง
ทำไมฮะ
ผมจะเปิดหน้าต่างออกไปรับแดด ผมเห็น
แสดงว่าวิญญาณเฮี้ยนมาก
ใช่
พี่
พระออกมาบิณฑบาตแล้วผมก็เอา ไปใส่บาตรพอใส่บาตรเสร็จปุ๊บผมก็ขึ้นบ้านนอน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้หนูไปยืนหลับแถวนู้นลูกไป
โอ้ย
วันนี้มันจะเจอผีไหมเนี่ย
โอ้ ก็ลุ้นอยู่นึกว่าจะเจอ
วันนี้ไม่ทันแล้ว stop ความสยองขวัญยังไม่จบเพียงเท่านี้แต่เวลาของเราหมดลงแล้ว
ผมไปเจอบ้านร้าง
เฮ้ย
เป็นบ้านที่สะอาดมาก
พี่
บ้านร้างจะสะอาดได้ไงไม่มีคนอยู่
บ้านร้างคือไม่มีคนอยู่ฮะอันนั้นบ้านล้างครับ
ผมตัดสินใจเดินเข้าไป
ครับ
ไปด้านหลัง ก็ไม่มีใครด้านหน้า ก็ไม่มีใคร ผมได้ยินเสียงเปิดประตู ลมพัด ประตูเปิด และแล้ว ประตูปิด
เปิดเลยเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ขอบพระคุณท่านที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ว่าไม่รู้ไม่ได้ มุกตลกไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายให้ท่านได้ชมกัน